เอาอะไรดีคะ
อะไรครับ
สี่ค่ะมิ้นท์ค่ะ เอาชาเขียวเนาะ
เออ
ห้องพัก
ชาเขียวร้านชาเขียว
อ๋อต้องก็คือติดต่อเบอร์เขาเลยใช่ไหม ชาเขียวแก้วหนึ่ง
สวัสดีครับทุกคน นี้เราจะพามาเที่ยวครับ คาเฟ่นะครับ นี่ครับบรรยากาศคาเฟ่ครับ เรามาตอน บ่าย4 โมงเย็นนะครับผม นี่ครับ คาเฟ่ ม่อนสกาดคาเฟ่นะครับ นี่เป็นจุดเช็คอิน ที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับ ม่อนสกาดครับบรรยากาศแบบ เห็นใจสุดๆครับ เห็นใจสุดๆ นี่ครับ บรรยากาศตอนเย็นกำลังจะดีครับ กำลังดีครับพระอาทิตย์กำลังจะตกครับ
ถ่ายรูปไหมแม่ปุ๋ย
นี่ครับปุ๋ยก็สั่ง
ไปมานั่งถ่ายรูปไป
ชาเขียวเสร็จก็มาถ่ายรูปกันนะครับ นี่โอ้พระอาทิตย์สวยมากครับผม นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆคาเฟ่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราขอไปกินชาเขียวก่อนครับ เจอกันครับคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย